ฮัลโหลยูทูบเวันนี้อยู่กับเกม LINE Rangers ซีซั่นสามวันนี้จะมาจับ Legend Gacha ห้าบวกหนึ่ง ในวันซูเปอร์ลีโอนานะครับ เราจะจับวันที่สิบถ้าจริงเราจะเราลงวันที่สิบห้าเราก็จับวันที่สิบสี่สี่ทุ่มนะครับ แต่ตอนนี้มันห้าทุ่มแล้ว
ไม่เห็นหรอกนาฬิกาบ้าบอ คอแตก
โอเคเรามาจับกันเลย
อู้อู้อาจจะ
เยียบ
ขอกด
กดเลย กด โอเคเราจับแล้ว
กับหนังสือในตำนาน
จับเลยหนังสือ ใช้อะไรก็ช่าง
แอบดูแป๊บ
เอ้ยเดี๋ยว ตัวแรกไม่ไม่ปิดนี่ ตัวแรกไม่ปิด เป็น เครือดัมบี้
อร่อย
ตัวที่สอง
เฮ้ยรับพี่ขอซาลาเปาหน่อย โอ้โห
เพื่อเจสี่เก้า
เฮ้ยไอโบอย่ากดมากออกไป
อย่ากดมาก ครั้งที่แล้วกดกดซับเพลินเลย ครั้งตอนนั้นอะกดซับเพลินเลย
กด
ต่อ
อีกแล้ว
กดพ่นกัน โอ้โห มาเอสโตนะครับ ตัวที่สี่ให้วิก ให้ฉันจับมั่ง
เออจับบ้าง โบอย่ามากวนตีนจับ
กดมาก เดือนพฤษภาก็จับไปแล้วอะ รวดเดียวจบเลย เพื่อมันเป็นไร ดูดาว ดูดาว เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าเปิด อย่าเปิด ค่อยๆเปิดวิกเปิดเถอะ
เอ็ดเวิร์ดเซ็กซี่อ่ะ
เพื่อ ผมมีแล้ว
เซ็กซี่
โอ้โห มันเดี๋ยว พอ ตาวิก
กี่แมว
เมื่อกี้แกจับไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่โบจับไปสองครั้งแล้ว
แคมเมล
ไม่เมื่อกี้วิ
อูรานันนามิ
เพราะฉะนั้นหญิงก็จะต้องเท่าเทียม เฮ้ย อย่า อย่า เพื่อสองดาวอีกแล้ว
โอ้ ผู้บัญชาการมู
เพื่อโอ้โหแปดดาว
น
เมื่อกี้นี่ดูผิดนึกว่าเจ็ดดาว เพื่อ เพื่อ ตัวสุดท้าย เฮียจับ เฮียจับ
ตอนอากาศวารันการันตีซูเปอร์ลีโอนาร์ด
พอ
ลีโอนาร์ด
seven star
เฮ้ อ บอกแล้วครับ วันการันตีนะครับวันนี้
คารันตีซูเปอร์ลีโอนาร์ด
เพราะยังไงเราก็ได้เจ็ดดาวนะครับ ดูว่าวันนี้เรามีอะไรดีมั่ง
เราได้วินได้วาย มาหม่ำให้อร่อย
มาเอาไปให้มูลบัญชาการเจี๊ยะนะครับ
เงียบ
อาหารชิ้นแรกของผม ตรง
อาหารชิ้นแรกที่เป็น ที่เป็นพวกตัวเอง
กินตัวเองซะ งำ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 ไม่ โอเค วันนี้เราเหลือหกร้อยเจ็ดสิบแปดเพชรนะครับ
และเราก็มีเหรียญทั้งหมด
และ
เก้าล้าน
ซึ่งคำนวณไปแล้วนะครับ เดือนยังไงเดือนมิถุนาก็ได้จับสองครั้งนั่นแหละ เพราะว่าคำนวณไปแล้วก็น่าจะประมาณแปดร้อยเก้าร้อยนะนะ ก็น่าจะเป็นช่วงแปดร้อยเก้าร้อย ก็ประมาณช่วงก็ฟื้นเพชรได้ฟื้นเพชรได้ไม่มาก ก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ขอลาลาไปก่อนนะครับ เพชรเยอะ แต่เซ็งเป็ด ไม่ได้อะไรดีเลยนอกจากผู้บัญชาการเมือง
แบบนี้ปึ๊บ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 
หยุด
เออ